ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มดงมะกุ้มก็สิได้ ลงมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เบ็ดยี่สิบหลังบ่ได้ใส่มาหลายมื้อแล้ว ตักสิเป็นจังไดบุนี่ตากแดดตากนั้นลืมเอาเข้าตากฝนตากนั้น สิลาเบิดแล้วติคือสิขาดแล้วบุนี่ เอา เงียใส่ขี้เรียนมาพี่น้องเอ้ยเอาดีใส่เลาะไปนี่ละพี่น้องเอ้ย ไปละ ทางเทือก็ใส่น้ำคันแท่หน้าไปนี่ ปลาอยู่ค่าเลยละพี่น้องเว้นปลาอยู่ค่าไปจักหน่อย กลับมาเบิ่งว่าสิเป็นยังไงเมื่อคืนนี้ตาแอดมาใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ตาแอดมาใส่ ตาแอดมาใส่แต่สิบ่ได้ลงมา เส้นนี้ดอกตาแอดที่ใส่ขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง บาดนี้มื้อนี้ก็ พอดีว่าง ว่างก็เลยโอ้ลงไปใส่เบ็ดก็น่าใช่ดอกตอนเย็นตอนวังเว้นกับมายาม ยามตรงกับ ลุงหวัน ก็พอได้อยู่ได้ปลาซิวปลาสอยแล้วพี่น้องพอไปเฮ็ดปลาสมเอาบาดนี้ก็สิได้ใส่เบ็ดได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย จะได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วบาดนี้ใส่เบ็ด ปลากระสวบปบบอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาลายขนาดพี่น้อง เอาก็สิใส่ไป ทั้งเทือก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบางหลังอาจสิบ่ได้ใส่ถ่ายให้หลายหลังอยู่ดอกเพราะว่า มัน มันบ่มีพื้นที่ตั้งกล้องพี่น้องเอา เดี๋ยว มีใส่หลังแรกนะพี่น้องเนาะเอานี่เลยแล้วเนาะ โอ้ปลาสวบขนาดได้พี่น้อง ไปไปต่อหลังที่สองพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังที่สอง ไป ไปกันต่อพี่น้องเอ้ย ไป ไปพี่น้อง เริ่มสิบ่เห็นหงแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อยากมาคำพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อ พี่น้อง เนาะ โอ้โหพี่น้อง อืม ไปไปต่อพี่น้องบางหลังใบใส่เบิ่งเด้อพี่น้องมันสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยสิมืดละอ่าพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วบ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งมันมืดครับพี่น้องย่านใส่บ่ทันถึงหน้ามันบางหมองมันหน้ามันมันหน่อยครับเอาหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย ปลาสวบบบอยู่พี่น้อง ไปพี่น้อง เฮาก็ใส่ได้หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องบาดนี้เฮาก็สิ ยามกลับคืนเบิ่งไปกลับคืนพี่น้องเอ้ยมืดแล้ว น้ำมันจากแห้งเนี่ยเลยใบไทยพี่น้องเบิ่งเอาเดี๋ยวเฮาค่อยยามกลับคืนไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาไปไปนำกัน ย่างกลับมาหลังแรกก็ ติดอยู่ดอกปลาเค็งแต่ สองสามตัวแล้วพี่น้องแต่ยังบ่ได้ปลดเอา ปล่อยใส่ตามเบ็ดไปซะก่อน บาดนี้สิย่าง กลับคืนไปอีกจักรอบหนึ่ง ถ้ามันบ่นั่นก็สิปลดเอาปลาเข็งแล้วก็สิตามเงียลงไปแล้วก็ รอบนี้ก็ สิปลดปลา ตามเงียไว้ซะก่อนพี่น้องเพื่อปลาดุกกินเนาะเอาเฮาก็สิไปเพื่อพี่น้องบัดนี้ไป ไปไปนำกันพี่น้อง เฮาสิปลดเอาปลาเข็งกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ไปว่ากันบัดนี้ เอามานกันพี่น้องเอามานก่อน ไปพี่น้อง ไปกันต่อเฮา อยู่นี่มีบ่นี่บ่ บ่มีบ่พี่น้องเอ้ย พี่พี่บ่ อ่ะ เบ็ดเฮาคือเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่งเงียใหม่กันพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อ หลังจุดท้ายพี่น้องเอ้ย ใส่ไปแล้วก็กลับขึ้นมาพี่น้องปลาดุกติดแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ดึงอยู่เอา เดี๋ยวผมโพสต์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย โตวันนั้นดอกพี่น้อง โตพูด ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็ พอ พอได้ คนพอได้เจียวพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อนเนาะ แต้มสามปลาเค็งสองปลาดุกหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอได้ พอได้กิน พอได้เลี้ยวเลี้ยงเลยพี่น้อง ไปไปต่อพี่น้อง ไปพี่น้อง ตอนนี้เราจะได้ขึ้นเมื่อก่อนได้พี่น้องเอา ขึ้นเมื่อไปกินข้าวจักหน่อยแล้วค่อยลงมาใหม่เนาะพี่น้องไป พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ลงมายาม รอบแรกแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ลงมายามแล้วบัดนี้ หลังแรกยังบ่มีอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ที่เงียบแท้วะเงียบ ง่ายซะวะพี่น้อง มันเปลี่ยนบ่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ง่ายไปอย่างนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังแรกเขาก็ได้ง่ายมา เอาไปแก่นี่พี่น้อง นี่ อันนี้เขาก็สิไปพุ่น ย่างพุ่นจักหน่อยพี่น้อง ไป อยู่นี่บ่มีนี่อยู่นี่มีหลังนึงพี่น้อง ไงนี่ เป็นไงเนาะพี่น้อง เงียบเงียบ โอ้มันดึงรุดเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ้ จืดเดียนกระมูลออกขนาด ไปพี่น้อง ไปต่อเฮาคุณ ไปพุ่นละบัดนี้เฮาไป เฮาก็ได้ยามมาสามสี่หลังแล้วพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งหลังนี้ดู ส่งคุ้นๆอยู่พี่น้องโอ้ยบ่มีหยังเลยพี่น้อง อ่ะ ตามเมียไว้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปต่อเฮาจะไปเคียงอยู่แล้วพี่น้องเอา เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ไป เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มัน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  ปลากระสวบดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ปลาเค็งแห้งมา ฟาดก่อน เครื่องเดือนมันแจ้งนะพี่น้องเอ้ย สูตรเกาะเหยื่อกะขนาดเหยื่อกะซ้ำ กับของไออีสานออดหลอดครับ เพิ่นว่าเอาประมาณนี้สั้นอีสานออดหลอดอ้าวเฮ็ดตามเพิ่นลองเบิ่งพี่น้องเอา เพิ่นให้สูตรมาเฮาก็เอาสูตรตามเพิ่นลองเบิ่ง ไป ไปต่อไปนะพี่น้องหัวเอาไปครับพี่น้องปลาคอพี่น้องเอ้ย ใส่กะพอดีพอดีนี่ละอ่ะกับปดนี่พี่น้องเบิ่งครับผม ขอมาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่พี่น้องใส่ อ่ะเอาไว้ก่อนเนาะใส่งามๆพี่น้อง โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไป เราจะได้ประคอจากแต้มบ่ได้ซ้ำพี่น้องหลุดครับหลุดหลุดโอ้ตายตายตาย อย่างบ่จะได้กินบ่หมดแล้วมื้อนี้ พี่น้อง เอาใส่ไหมพี่น้องใส่ไว้ไหม มันต้องมีแหละนะ โอ้ยเฮา ประมาทโพดเนาะพี่น้องเนาะ ประมาทประมาทครับ ปลาคอน้อยกับบ่ได้ซับบ่น้อยดอกพอดีงามมันละไปไปต่อพี่น้อง พี่น้อง ตึงๆมาแล้วพี่น้องปลาคอ ใส่ซ้ำกันละบาทเนี่ยเอาบาทนี้สิบ่ให้มันรุดแล้วพี่น้องเอ้ยไปไป เก็บเอาซะก่อนพี่น้องมัน สิ รุดอีกโอ้ย โอ้กินเลิกซ้ำดิ ตัวนี้ มา เอาเข้าของก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินเลยแค่ที่บ่ตายบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ตายก็ไปคั่วแล้วพี่น้องอ่ะ ปลาคอหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าละบาดนี้โอ้มันมันบาดนี้ มีกำลังใจมาแล้วพี่น้องมีกำลังใจมาละ บางนี้ตัวหนึ่งหลุดไปอ่ะบาดนี้เขาต้อง บ่เห็นหลุดพี่น้อง อ้าย ใส่ไว้คือเก่า อ่ะ หมานมาแล้วหนึ่งแต้ม ไปพี่น้องไปต่อฮะ ไปพูดละไป หลังอยู่ท้ายกัน หลังนี้เขาปลาดุกไปแล้วตัวหนึ่งรอบนี้เขามาได้อีกปลาดุกอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องมา ไป เบิ่งนำกันพี่น้อง เอาขึ้นมาก่อน อ่ะ ปลาดุกนาพี่น้อง ตัวงามๆพี่น้องปลาดุกนา นี่ อ่ะ เต้นนิ่งๆๆพี่น้องเบิ่ง ไป เก็บเก็บเก็บสักก่อนพี่น้อง มันสิรุด มันสิรุดอีกพี่น้องอ่ะอู้ ไป สองแต้มแล้วพี่น้องสี่แต้มก็ปลา ปลาเข็งละใส่ไปคือเขามัง รู้แล้วบาดนี้รู้แล้วเฮา ไป พี่น้องไปต่อไป เฮาสิ ไปก้านปลาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะย่างก้านปลาเลาะนี่อีกจักหน่อย เฮาก็สิยามลงไปเนาะพี่น้องไปไปก้านปลาจักเบิดพี่น้อง เฮายามกลับขึ้นมาแล้วก็บ่ได้หยังจักตัวหรอกพี่น้อง เฮาสิยามกลับคืนลงไปเบิ่งอีกจักสอง จักรอบสองรอบเนาะพี่น้องเนาะคันบ่คือก็ขึ้นเมื่อแล้วไปพี่น้องเอ้ย บ่เข้าท่าว่ะแต่ปลาสวบตบตบตบดีดีพี่น้อง แทงบ่ติดบ่กินเหยื่อว่ะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวสิยามขึ้นไปแล้วค่อยติดตามกันไปอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปไปนำกันพี่น้อง ไปพี่น้อง พยายามอีกจักรอบแล้วก็สิขึ้นเมื่อแล้วบัดนี้สิเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดใส่พี่น้อง หลังได้เบิดใส่เหยื่อเขียดไว้ หลังนี้ติดปลาเข็งพี่น้องเอ้ย นี่ เอาไปก่อนแล้วไป พี่น้อง บ่ได้มาหลายรอบแล้วพี่น้อง ย่างสามสี่รอบแล้วบ่ได้ปลาจักตัว บ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่ง ตก รุดของครับ นี่ ปลาเข็งน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย วัดดวงเลยบ่นะขึ้นเมื่อ มื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง สิใส่เหยื่อเขียดไว้บ่นะ สิเป็นจั่งใด ละคันใส่เหยื่อขี้กระเดียน มันก็สิเบิด เร็ว ใส่เหยื่อเขียดเลยบ่นะพี่น้อง อู้ออกเบิดละพี่น้องเอ้ย เหยื่อข่อย ตั้งไหม เสียบไหมเสียบไหมพี่น้องเอ้ย ไปไปต่อพี่น้อง เฮ้ยมาประมาณค่อยว่ากันอีกที่หนึ่ง ไม่เศร้าเวลาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เงี้ยยังพี่น้อง สิกลับมาขั้นเขียดเรือก็ อันใดนั่นก็สิเปลี่ยนเงียเลยพี่น้องเอ้ยไปไปต่อพี่น้อง ว่างเปล่าเลยมื้อนี้เอ้ย โอ้มีช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเลย เฮ้ย อันนี้ก็ยังอยู่เอากลับมาค่อยว่ากัน มาค่อยเปลี่ยนเงียพี่น้องไป มันกินเด็กๆคุณบ่ เฮ้ย บ่ไหวแล้วไปเลย ไงยางเลยพี่น้องไป กบมากินพี่น้องบาทเนี่ยเอา นี่ กบพี่น้องกบกบ กบทิดเบ็ดพี่น้อง เอากบกันนะพี่น้องเอ้ย ไป มา บาทนี้เขาจะเขียดใส่ไปได้พี่น้อง เขียดใส่มาสองสามหลังแล้วล่ะพี่น้อง หลังใดยังเขาก็ปล่อยวางไปซะก่อน กลับมาค่อยมาเปลี่ยนขั้นเขียดเหลือย่านเขียดบ่พอพี่น้องเอ้ย เอาไว้รุ่นมืออื่นเศร้า โอ้ ไปพี่น้องไปต่อเอาไปพุ่นละ มาแล้วพี่น้องปลาดุก พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ไปมันสิรุดเนาะพี่น้องเอา เบิ่งซะก่อน โอ้กบสิออกเนาะโอ้โธ่เกือบลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่กบมันตัวหนึ่งเกือบเปิดฝาอ่ะ ปลาดุกกระโตมันงามอยู่ดอกว่า แต่มันยังสีดึก แสดงว่ามันกินดึกพี่น้อง ไม่ได้ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำดอก เป้านะ โอ้ยเขาบ่เนาะ ปลาก็หลายเด้พี่น้อง เอาใส่เงี้ยเขียดไว้เนาะพี่น้องบัด ไปพี่น้องไปต่อ ละ พี่น้อง หลังสุดท้ายละเขาก็ได้ใส่เขียดไว้เหลือเขียดอยู่ตัวหนึงก็ที่ไปตาม ซุ้มที่มัน เงี้ยเขียดเดียนแล้วพี่น้องเอ้ย ทรงบ่ขึ้นแล้วไปเอาไว้ทารุ่นมืออื่นเศร้าอีกที่หนึ่งเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปย่างไปเฮา เฮ้ยเหลือเขียดอยู่ตัวหนึงนี่แล้วนี่ เขาก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งบ่ ไงนี่ปลาดุกกับกบ ย่างกับตัว เขาก็เบิ่งเมื่อแล้วไปบาดนี้ มืออื่นเศร้าค่อยว่ากันอีกที่หนึ่ง หารุ่นมืออื่นเศร้าพี่น้อง เพื่อมันกินตอนเช้า เบ็ดหลังนี่ยังบ่เลยนี่ นะเอาไปพอดี เขียด ตัวท้ายใส่นี่ละไปพี่น้อง อย่าพูดเด้อตัวท้ายนี่ ไปเอาตัวท้ายละเขียดเอา ไปพี่น้อง หลังท้ายแล้วไปไปที่เฮาเมื่อเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เช้านี้เขาก็ได้มายามเบ็ดที่เขาใส่ไว้แล้วพี่น้องฝนตก วังตีสี่นี่พี่น้อง มา เริ่มหลังแรกก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเงียบกริบหลังแรกก็เลย เอ้ย เอาเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปกันต่อเฮา หลังแรกก็บ่มีหยัง ห่างมาสองหลังก็เงียบ เออ หลังที่สามนี่ก็เงียบพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปเบิ่งบรรยากาศไปก่อน ที่สี่ที่ห้ามาว่าเป็นหยังก็จะ งูติดพี่น้องเอ้ยโอ้ยข่อยมาบ่กล้าจับเจ้าเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย สิจังใดล่ะ เอาเอาไว้นี่ซะก่อนพี่น้องไป ย่างซะก่อนโอ้ยว่าเป็นป่าที่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตายตาย ไปพี่น้องไปกันต่อ หลังนี่ก็ซื้อๆอยู่นี่พี่น้อง ฮะเขียดเต้นเด้งๆเด้งอยู่ไปพี่น้อง นี่แต่งูละติดอยู่เนี่ยเอามันไว้นี่ละพี่น้อง เอ้ย ขอมานายเถอะเนาะบัดนี้ สิถิ่มเบ็ดไว้นี่รีบ่พี่น้อง หลังนี่ก็เงียบกิ๊บเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มายามเบ็ดแบบมาพ่อตาแอดพี่น้องเอ้ยสิขึ้นเมื่อแล้วก็สิให้ตาแอดละที่ไปเอางูออกให้พี่น้อง ไปเอาก็ไปเบิ่งตาแอดว่าใส่เบ็ดถิ่มไว้ไปซะ
ใส่ทางไหน
เนี่ย คันน่ะบ่บ่มีหยังเลยบ่ได้ปลาเลย
มันบ่มีปลาบิดที่จะเดือนแล้วมันใส่ยังได้ปลาดุกสี่ห้าตัวนี่
ข่อยก็ได้ปลาดุก สี่สามสี่ตัวนี้แล้วเมื่อคืนเนี่ย
ปลาดุกห้าตัวข้อสอง
ไปพี่น้องเบิ่งตาแอดไปเฮาล่ะ
ปลาเค็งเป็นสิบ
อ้าย โชคดีมาพ่อตาแอดอ้าวเอา พอได้คลิปกับตาแอดจักหน่อยเนี่ยตาแอดคนดังเนี่ยนะพี่น้องเขาเจ้าบ่ให้เอิ้นตาแอดว่าซั่นเขาเจ้าว่าเอิ้นเซียนแอดว่าซั่น เอาเซียนกับเซียนขออนุญาตเด้อตาแอดเอ้ย ลูกหลานเอิ้นเซียนเขาเจ้า เอฟ ซี สั่งมาเด้ เอาครับคอยติดตามเพิ่นไปพี่น้อง มาเบิ่งเบ็ดตาแอดเอาเอาตาแอดที่ลงไปกู้แล้วพี่น้องเหลือแต่หัวเขียดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไป บ่กู้ว่ะ อ่าเออใส่ไว้ละเดี๋ยวข่อยจะมายามเรียนดอกยามเว้นนะ
มันยามเลย
มื้อนี้ได้เข้าสวนบ่นี่
โมเดลโมเดลเมื่อกี้
โอ้อ่าโอเคพี่น้อง เพิ่นสิใส่ไว้ต่อซะเอาค่อยติดตามกันไปอีกที่หนึ่งเนาะ ก็จะไปร่วมใส่ เอาไปร่วมใส่กันแล้วอันนี้ คันเบ็ดเพิ่นโกงขนาดพี่น้อง โอ้โห ปลาคอใหญ่บ่เฮ้อพี่น้อง ไม่หยัง โอ้ย ได้ของดีแล้วพี่น้องเอ้ย หลุดละ โอ้ยเอาเอาเชิญ ไปพี่น้องคนที่ใส่ไว้อีกแล้วท่านอ่ะถ้าให้เพิ่นใส่กันเนาะพี่น้องครับ เอากับ ยามเบ็ดมาได้
ใช้งูอยู่นี่
สิบกว่าหลังสิเบิดแล้วล่ะครับหลังสุดท้ายก็มันติดงูก็เลยลากขึ้นมามาให้ตาแอดเอาออกให้พี่น้องเอ้ย พูดนะโอ้ย ระทึกขนาดวันนั้นตาแอดมายามเบ็ดก็เลยมาพ่อเพิ่นก็เลยมาบอกตาแอดเอาออกให้พี่น้อง ให้เพิ่นมาเอาออกงูอย่างนี้นะ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เย็ดเขียดเจ้าเติมมันบ่เขียนนี่มาใส่กระยา
โอ้โห โอ้ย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  เจ้าพี่น้อง เอาพี่น้อง ครับพี่น้องตาแอ๊ดเนี่ยอะไรพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกด ให้กำลังใจตาแอ๊ดกับตาวันเด้อพี่น้องเอ้ย กดซับสไครต์กด นั่นให้เอาให้เขามาให้กำลังใจหนุ่มดงกุ้มกับ ตาแอ๊ดพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง